สวัสดีครับเพื่อนๆแอดมินบอมนะครับ วันนี้แอดก็มีสูตรมาแบ่งปันอีกแล้วนะครับ เป็นสูตรที่ ตัวนี้แอดทำสูตรมาให้เลยนะครับ จะใส่ไว้ใน Power Excel นะครับ ตัวนี้สูตรที่เราถ้าเกิดว่าสมาชิกไม่มีคอมนะครับ เราก็สามารถคำนวณเองก็ได้นะครับ ตัวสูตรก็คือเราจะใช้ 3 ตัวบนบวกกันนะครับ แล้วก็เอาตัวหลัง มารวมกันกับผลที่เราจะบวก 2 ตัวล่างแล้วก็บวกกันแล้วก็เอาตัวหลังมาบวกกันนะครับ อย่างเช่น รอบนี้นะครับ รอบที่ 86 เราจะไปหาผลรอบที่ 87 นะครับ เราก็จะเอา 8 บวก 0 แล้วก็บวก 4 นะครับ ถ้าเกิดว่าคนไหนใช้ลิงก์ตัวนี้นะครับ ก็กรอกเลขมาได้เลยนะครับ ตามตำแหน่งนี้ก็ 5 บวก 8 นะครับ 2 ตัวล่าง แล้วเราก็จะใช้ 2 กับ 3 นะครับ ตัว 1 เราจะตัดทิ้ง 2 กับ 3 เราจะเอามาบวกกันก็คือเป็น 5 นะครับ เราก็เลขที่เราจะเอามาวางก็คือ 5 ก็ทบอีก 1 ก็คือ 6 เลขเด่น 2 ตัวนะครับ 5 6 รอบนี้ 6 มานะครับ บนนะครับ รอบต่อไปแล้วก็เหมือนเดิมนะครับกรอก 1 แล้วก็ 6 แล้วก็ 7 นะครับ แล้วก็รอบต่อไปจะเป็นไอ้ตัวข้างล่างนะครับ จะเป็น 9 แล้วก็ 7 นะครับ เหมือนเดิมครับ ก็จะเอา 6 บวก 4 นะครับ ก็จะวาง 0 ทบอีก 1 ก็คือ 1 ครับ เป็น 11 ตัวนี้ 1 มาล่างนะครับ ต่อไปนะครับ เหมือนเดิมก็ 7 แล้วก็ 8 แล้วก็ 2 แล้วก็ 1 ก็ 5 นะครับ ก็เอา 6 บวก 5 นะครับ ก็เป็น 1 ทบอีก 1 ก็คือ 2 นะครับ เป็น 12 รอบนี้ 1 มาบนนะครับ รอบต่อไปนะครับก็ 7 1 ล่างก็ 1 ล่างได้ 9 นะครับ 9 แล้วก็ 8 รอบนี้ก็จะเอา 9 บวก 7 เป็น 16 วาง 6 7 รอบนี้ เด้งบนล่างนะครับ รอบต่อไปก็ เป็น 1 8 แล้วก็ 6 นะครับ ล่างก็จะเป็น 1 7 เลขที่เราจะเอามาวางก็คือ 3 กับ 4 นะครับ 8 บวก 5 เป็น 13 วางทบอีก 1 ก็คือ 14 นี้ 3 เข้าบนนะครับ รอบต่อไปก็คือ 2 6 ก็ 7 ครับล่าง 9 9 รอบนี้บวกกันก็คือ บน267ล่าง35นะครับ267ก็เป็น3กับ4 3กับ4รอบนี้ ไม่เข้านะครับรอบต่อไปนะครับก็2 6 0ล่าง9 9ก็เป็น8บวก8เป็น16วาง6กับ7นะครับ รอบนี้6มาบนนะครับ รอบต่อไปนะครับก็จะเป็น4 3แล้วก็6นะครับล่างก็เป็น8ก็5นะครับ ก็เป็น บวก3เป็น6นะครับวาง6กับ7แล้วก็7ครับรอบนี้ เด้งบนล่างอีกแล้วนะครับ7เด้งบนล่างนะครับ โอเคครับเดี๋ยวแอดจะขอเทสสูตรไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่า สมาชิกคนไหนที่จะเอาลิงก์หรือจะเอาไฟล์ตัวนี้นะครับก็ทักไลน์แอด ที่แอดจะเอาทิ้งไว้ใต้คลิปมาเลยนะครับเดี๋ยวจะเอาได้เอาตัว PowerPoint ตัว Excel ตัวนี้ให้นะครับผม สวัสดีครับ